สวัสดีครับ <laughs> มาดูอะไรใกล้ๆ ครับ อันนี้เขาเรียกสะเอ๊อะนะครับ สะเอ๊อะ <laughs> อันนี้เป็นปลาจ่อมครับ มีปลาจ่อม สะเอ๊อะ ปลาร้า สะเอ๊อะ อะไรเงี้ยเนาะ สะเอ๊อะเป็นภาษาโคราชนะครับ สะเอ๊อะแปลว่ายังไงล่ะ แปลว่าหนึ่ง แปลว่าอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็ อันเป็นคำแท้ๆ นะ สะเอ๊อะนะครับ ว่าอย่างเช่นก็ อันนี้อะไร ปลาจ่อมสะเอ๊อะเนาะ อันนี้เผอิญใส่ไข่หลาย มองไม่ค่อยเห็นปลาจ่อม ก็มากินกับผัก อันนี้เขาเรียกดอกกระเจียวนะครับเนี่ย สดๆ เลยครับเนี่ย กินแล้วผิวพรรณดีนะ วิตามินหลายนะครับ ครับ ดอกกระเจียวนะครับ กินสดๆ เนาะ อร่อย เพราะสะเอ๊อะ จะเขียนยังไงนี่ครับ ใส่ผัก ผมเน้นผักครับ ใส่ไข่ดาครับ แต่นี่เขาว่า สะเอ๊อะเป็นภาษาโคราชนะครับ เกิดมาก็ได้ยินเลยครับคำนี้ <laughs> จนปัจจุบันนี่ก็ เขาก็พูดกันนะครับ แต่เด็กน้อยก็พูดนะ เด็กน้อยก็พูดสะเอ๊อะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เดี๋ยวนี้นะครับ เด็กน้อยนะ แต่ว่าคนใหญ่ก็ยังพูดปกติอย่างสะเอ๊อะ สะเอ๊อะ ครับ มีอะไรครับ มีอันนี้การสลิด กระเจียว ปลาดุก ยำขนมจีนนะครับ ครับ ก็มีน้ำพริกดานิดหน่อยนะครับ นี่ก็ภาษาโคราชดีๆ นะครับ ฝากเอาไว้ <laughs> เผื่อจะลืมกัน พูดได้ด้วยครับ <laughs> โทษ <laughs> สวัสดีครับ